สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูถึงเรื่องของการติดตั้งถัง ZAD นะครับ ถังบำบัดของห้องน้ำก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องวางผังของตัวห้องน้ำก่อน แล้วทำการเท footing มีเหล็ก สิบสอง มิลข้ออ้อยโผล่ไว้เพื่อสำหรับทำเสา ซึ่ง footing จะทำสี่จุดนะครับ เราต้องมีการวางเข็มลงเข็มเพื่อความแข็งแรง โดยเฉพาะช่วงที่จะต้องเป็นแนวของตอม่อนะครับ ในที่นี้เราจะพูดถึงคร่าวๆสำหรับผังของตัวห้องน้ำวิธีการติดตั้งถัง ZAD ก่อนอื่นเราจะต้องขุดหลุมให้ได้ขนาดของตัวถัง ZAD ก่อน ความลึกของถัง ZAD เราจะต้องเผื่อความยาวความสูงของตัวถัง ZAD แล้วบวกเข้ากับตัวก่อคอนกรีต จากนั้นก็เป็นเผื่อสำหรับผิวคอนกรีตด้านบนด้วย ในที่นี้ประมาณเมตรห้าสิบ จากนั้นก็ใส่ จากนั้นก็ขุดขุดเข็มที่ก้นหลุมอย่างน้อย สี่เมตรหกต้น ปรับระดับพื้นผิวด้านล่างของก้นหลุม ในที่นี้เราจะไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้นะครับ ให้ได้ระดับโดยใช้ทรายหยาบ เทผิวคอนกรีตขึ้นมาหนาประมาณ สิบ เซน โดยใช้ตะแกรงผูกตะแกรงเหล็กเพื่อยึดคอนกรีต ซึ่งทั้งเข็มและผิวคอนกรีตที่เราทำก้นถุงนี้ก้นถังนี้สำหรับเป็นหลักการของทางวิศวกรรมนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรง และก็ให้ถังบำบัดวางอยู่บนหลุมได้นะครับ จากนั้นต่อท่อน้ำเข้าซึ่งมีระดับสูงกว่าท่อน้ำออก นี่นะครับย้ำรูปนี้นะครับ ข้อต่อของการต่อท่อนี้ใช้ข้ออ่อน ไล่ระดับให้ได้ slope จากนั้นก็ต่อท่อน้ำออก โดยให้ต่อเข้ากับถังบำบัด ไล่ slope ให้ดีนะครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญ เราใช้ท่อ พี วี ซี ต่อลงไปในถังบำบัดอีกถังหนึ่ง ดำรูปนะครับ จากนั้นเราก็ขุดหลุมเพื่อจะวางท่อต่อไปอีก โดยให้ไล่ระดับต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งลงไปในท่อบำบัด จากนั้นก็ออกเป็นน้ำเสียที่ออกไปสู่ท่อด้านนอก สนใจงานติดต่อก่อสร้างติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะครับ สำหรับวันนี้ขอกราบลาแค่นี้ก่อนครับ